หน่วยพัฒนาการพิเศษจัดตั้งขึ้นตามโครงสร้างการจัดส่วนราชการภายในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตามอัตราเฉพาะกิจหมายเลข สองหนึ่งสองหนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อชดเชยข้อจำกัดของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ในเรื่องมาตรฐานงาน โดยให้มีขีดความสามารถสูงกว่ามาตรฐานงานพัฒนาชนบทของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ โดยรวมขีดความสามารถไว้ที่หน่วยนี้ และปฏิบัติงานสนับสนุนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ในลักษณะรวมการ ที่ตั้งหน่วยเลขที่ หนึ่งร้อยทับหนึ่งห้าเจ็ด ถนนลาดปลาเค้า แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร มีพื้นที่หน่วยจำนวน ยี่สิบ ไร่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา ภารกิจ มีหน้าที่ในการปฏิบัติงานก่อสร้าง ตามโครงการพระราชดำริ โครงการตามนโยบายของรัฐบาล โครงการตามการร้องขอของส่วนราชการอื่น งานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่กำหนด ตลอดจนการปฏิบัติภารกิจอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย การจัดหน่วยประกอบด้วย กองบังคับการ หน่วยปฏิบัติงานช่าง หน่วยเครื่องมือพิเศษ และหน่วยสนับสนุน หน่วยพัฒนาการพิเศษ รับผิดชอบในการพัฒนาในพื้นที่ภาคกลางตอนใน ยี่สิบแปด จังหวัด ตลอดจนการพัฒนาตามนโยบายเพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ และตามเป้าหมายยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำ รวมถึงการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่สำคัญของชาติ โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยได้รับมอบหมายให้เข้าพัฒนาในพื้นที่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์ และอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี การปฏิบัติงานที่สำคัญของหน่วย ตามประเด็นยุทธศาสตร์ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ประเด็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจกับส่วนราชการและประชาชนในการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานคร และจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวาระวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และวันสำคัญของพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ร่วมน้อมสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกรชาวไทย ประเด็นยุทธศาสตร์ที่สอง พัฒนาศักยภาพของคน ชุมชน พื้นที่ ให้เกื้อกูลต่อการผนึกกำลังป้องกันประเทศ โดยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคม น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ส่งผลให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อกองบัญชาการกองทัพไทย ประเด็นยุทธศาสตร์ที่สาม สนับสนุนการแก้ไขปัญหาสำคัญเร่งด่วนของชาติ เข้าปฏิบัติการช่วยเหลือเร่งด่วนในการบรรเทาสาธารณภัยจากเหตุภัยพิบัติต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ป้องกันความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของส่วนราชการและประชาชน ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ สี่ การพัฒนาองค์กร โดยการพัฒนากำลังพลให้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้น ได้แก่ การสนับสนุนให้เข้ารับการศึกษาตามแนวทางราชการ และสถาบันการศึกษาภายนอก การจัดหลักสูตรเสริมทักษะการปฏิบัติงานภายในหน่วย การพัฒนาและดูแลอาคารสถานที่ปฏิบัติงาน ให้มีความสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย การดูแลและปฏิบัติบำรุงรักษายุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมต่อการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการจัดการสวัสดิการให้กับกำลังพล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ การปฏิบัติงานตามนโยบายของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หน่วยพัฒนาการพิเศษ และยึดถือเจตนารมณ์และนโยบายของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นหลักในการปฏิบัติงาน ได้แก่ การจัดตั้งศูนย์จิตอาสา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย และศูนย์ประชาสัมพันธ์ของหน่วยพัฒนาการพิเศษหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อจะสามารถรายงานการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และทันเหตุการณ์ มาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยจะตั้งศูนย์คัดกรองบริเวณด้านหน้าอาคารกองบังคับการในการตรวจวัดอุณหภูมิของกำลังพล และผู้เข้ามาติดต่อประสานงาน พร้อมบริการแอลกอฮอล์ล้างมือ และการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทุกอาทิตย์ มีมาตรการในการเว้นระยะห่าง ทั้งการเข้าแถวรวมพล การรับประทานอาหาร มาตรการในการกักตัวผู้มีความเสี่ยงสูง และกำลังพลทุกคนในหน่วย ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้ว โครงการครอบครัวเดียวกันหนึ่งปีนี้เราไม่อ้วน เพื่อให้กำลังพลมีรูปร่างและมีสุขภาพพลานามัยที่ดี โดยหน่วยได้วิเคราะห์หาวิธีการ รวมถึงมาตรการในการดำเนินโครงการ เริ่มจากการเก็บข้อมูลสถิติที่เกี่ยวข้องเป็นรายบุคคลโดยต่อเนื่อง เพื่อเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และให้คำแนะนำในการปฏิบัติอย่างถูกต้อง และเหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา ได้แก่ การออกกำลังกาย การบริโภคอาหารตามหลักโภชนาการ การพักผ่อนที่เหมาะสมเพียงพอ โดยจะมีการประเมินผลและให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อให้กำลังพลทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป หน่วยพัฒนาการพิเศษ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอจบการนำเสนอข้อมูลที่สำคัญของหน่วย เพียงเท่านี้